ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เวลาทำกับข้าวค่ะ ทำอาหารกลางวันกินค่ะพี่น้องทำง่ายๆ 今日你煮呢個牛扒牛扒葉呢個誒沙律。วันนี้จะมาทำสะไบนางยำสะไบนางจ้าพี่น้อง อันนี้คือ呢個係誒煮誒淥咗熟咗噶啦，誒淥咗好耐嘅，烚咗好耐。อันนี้ก็จะลวกไว้นานนิดหน่อยนะคะ เพื่อความให้มันสุกค่ะ เพื่อให้มันสุกมาก สุกมากๆก็ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดิบแล้วมันจะไม่ไม่ไม่ดีนะคะ เราจะมาทำน้ำยำจ้าเนี่ยเตรียมครกไว้แล้วเนี่ย อยู่ในจงแก มีเครื่องอะไรมั่งมาดูจ้าพี่น้อง มีพริกกระเทียม หลากจิ้วซืนเถาเหล่งมง มะนาว มีแครอท มีมะเขือเทศ มีถั่วฝักยาว有紅蘿蔔，有番茄，又有豆角。เอาล่ะก็มาทำค่ะ ทำน้ำยำก่อนพี่น้อง ใส่พริกกำมือหนึ่งแหละจากพริกกำมือหนึ่งนะจ๊ะ ทีนี้ก็ใส่น้ำตาลเข้าไปก่อนเพื่อความเพื่อให้มันตำให้มันแหลกง่ายๆจ้ะพี่น้อง ก็จะใส่ไปเลยสักสองช้อนตำก่อนค่ะไอ้ตัวไงจงเจอเลยตำค่ะทำน้ำยำก่อนครับพี่น้อง อืม จะทำให้มันแซ่บแซ่บแซ่บเด้อมื้อนี้แซ่บเด้อแซ่บเด้อสิบอกให้แซ่บอีกแล้ว มากินแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง เดี๋ยวทำเสร็จกับพ่อกันคือเกาตอนตอนกินเด้อจ้ะ เดี๋ยวก็เรามาพบกันตอนกินอีกคลิปหนึ่งนะคะ นี่คลิปอ่านี่คลิปนี้ก็จะทำให้ดูก่อนค่ะ แค่นี้ละค่ะ ทีนี้เรามาผสมเครื่องกันจ้า ใส่อะไรมั่ง ใส่น้ำปลาเข้าไปก่อนจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาสักสองช้อนเพราะเดี๋ยวกลัวว่าน้ำปลาร้ามันจะเค็มจ้ะ 落啲誒魚露啊，落啲誒濕鹹魚。เดี๋ยวก็เราก็ใส่น้ำปลาร้าเข้าไป น้ำปลาร้าก็จะใส่เยอะหน่อยนะคะ มันจะได้มีน้ำจ้ะพี่น้อง เนี่ยใส่ไปสี่ช้อนก่อน ทีนี้เราก็มาตามด้วยมะนาว อืม เปรี้ยวปาก บีบน้ำเข้าไปแล้วก็ใส่ทั้งเปลือกจ้ะพี่น้อง ใส่ทั้งเปลือกไปเลย แซ่บๆ นี่ไม่แซ่บให้มันรู้ไป ใช่ไหม แบนบ่ล่ะ บ่แซ่บให้มันหู้ไป ใส่มะใส่หล่อที่เหลงมุ้งหล่อเอ่อฟ้านแขเราใส่มะเขือเทศเข้าไปจ้า ตามด้วยมะเขือเทศมันจะได้มีน้ำจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวถั่วฝักยาวเลยไม่ต้องโขลกให้มันแหละมันแหลกจ้ะเอาไว้โรย ไว้โรยเอาไว้กิน เอาไว้แก้มมาทีนี้เรามาโจ๊ะโจ๊ะกัน เรามาโจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะให้เข้าเครื่องจ้ะ เอา มาทำมะเขือเทศทำอะไรให้มันเข้ากันก่อน บี้มะเขือเทศก่อนจ้ะ ทีนี้เราจะมาชิมแล้วนะทีนี้ อืมน้ำลายไหลเลยพี่น้องเอ้ย อืม ชิมก่อนจ้ะ เค็มแล้วขอ ขอไอ้นี่น้ำตาลเหลาะที่ทองเหรอเฮ้ย อร่อยแล้วจ้ะ แซ่บแล้วจะขอเปรี้ยวอีกนิดนึง นี่น้ำมะนาว ใส่เพิ่มมะนาวอีกนิดนึงเดี๋ยวมาชิมอีกทีจ้ะ น้ำมะนาว ใส่เข้าไปอีกสักสองช้อนก่อน สองสามช้อนนี่แหละ เรามาชิมเดี๋ยวมาชิมอีก โอ้ยน้ำลายไหลน้ำลายไหล โอ้ยแซ่บแซ่บ ชิมก่อน ขาดอะไรล่ะทีนี้เปรี้ยวแล้วนะ เอาเปรี้ยวอีกนิดนึง พอละใส่น้ำปลาร้าอีกหน่อยนึง อ่ะพอแล้วทีนี้ครบเครื่องแล้วนะ ทีนี้เราจะมาใส่สะไบนางเหลาะที่เอาผักหยิบเหรอเฮ้ย อืม ก็ใส่เครื่องเข้าไปเนี่ยถั่วฝักยาวแล้วก็แครอทเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ย ใส่เข้าไปพี่น้อง แล้วก็มาโจ๊ะโจ๊ะอีกทีหนึ่ง โจ๊ะโจ๊ะให้มันเข้ากับน้ำยำจ้า โอ้ย ชิมก่อนสิ อืมอร่อย แซ่บอร่อยสุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ยแซ่บอร่อยน้ำลายไหล โอ้ยอร่อยอร่อย เดี๋ยวให้มันเข้าเครื่องก่อนจ้ะ เตรียมจานเตรียมอะไรไว้แล้ว โอ้ยอร่อย โอ้แม่ อร่อยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวใส่จานก่อน ใส่จานก่อนพี่น้องแนมเห็นบ่ล่ะ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูจ้ะเนี่ย จะใส่จานแล้วนะ เทใส่จานแล้วพี่น้อง นี่แซ่บบ่ล่ะแซ่บบ่ล่ะ นี่เลิศ เลิศจ้ะพี่น้อง เลิศมาก <coughs> ว้าวเห็นบ่ เป็นตาแซ่บบ่จ้าเห็นไหมเห็นไหมแซ่บจ้าอร่อยจริงๆจ้า แซ่บอีหลีจ้าพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันเดี๋ยวไปเจอตอนคลิปกินจ้า搞掂啦，去食嘢啦，大家再見，拜拜，ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ。